คุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมเรากำลังคุยอยู่กับคุณพรคุณชนิตาแดงวิชัยเจ้าของแบรนด์นพเก้าซึ่งใครรู้จักกันดีเมื่อกี้คุณพรเล่าว่ารักษาตัวเอง
ค่ะ
ด้วยวิธีสมุนไพรเป็นไงบ้าง
ดูแลด้วยธรรมชาตินะคะ ก็คือต้มสมุนไพรอะค่ะ
ธรรมชาติ
ทานต้มกินเป็นเวลาค่อนข้างนานนะคะ ด้วยร่างกายที่ดีขึ้น เราก็อยากที่จะมีเวลาลองลองไปทำอะไรอย่างอื่น หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนนะคะทำเป็นซองชา เอามาปรากฏว่าซองชาเยอะทานกลัวหมดอายุค่ะ ก็เลยเอาไปแจกใส่ถุงไปแจกเพื่อนบ้านแจกเพื่อนแจกญาติ ปรากฏว่าผ่านไปสามเดือนหลังจากที่เราทำแจกนะคะ ผลตอบกลับมาคือเขาถามว่าซื้อที่ไหน มันปิ๊งไอเดียมาเลยค่ะตักว่า
โอ้ว่าเฮ้ยมันทำธุรกิจได้โอ้ก็เลยจากวันนั้นก็ลุยกันมา
ฉันทำขาย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะตั้งแต่นั้นลุยเลย
จนกระทั่งเกิดเป็นแบรนด์นพเก้า
ใช่ค่ะ
คนรู้จักแบรนด์นพเก้าจากอะไร
จริงๆรู้จักจาก story ค่ะ หน้า feed Facebook ค่ะ เราขายผ่านช่องทางเดียวเลยตอนนั้นคือ Facebook
เริ่มเริ่มแรกเรา Facebook อย่างเดียว
Facebook เลยค่ะ
พอมันพอมันขายดีแล้วมันเป็นไงอ่ะ
มันเหมือนติดลมบนนะคะทำมาไม่เคยพอขายผลิตไม่เคยพอขายทุกปี
นี่มันต้องขยายอะไรไปเยอะแยะเลยเป็นชาสมุนไพร
ขยายใช่ค่ะ ขยายโรงงานขยายสถานที่ผลิต ขยายโรงผลิตจากหนึ่งโรงเป็นสองโรงเป็นทุกวันนี้ห้าโรง
เหรอไอ้น้องเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเนี้ยนะ
ค่ะ
ชาสมุนไพรนพเก้าทานแล้วมันเป็นไงคะ
ดูแลสุขภาพอะค่ะคุณตั๊กค่ะเราก็ดูแลด้วยธรรมชาติให้เขาดูแล
อ๋อ อันนี้มันธรรมชาติจริงๆอะนะเพราะมันเป็นธรรมชาติที่มีอยู่ในบ้านเราเช่นดอกคำฝอยกระเจี๊ยบมะขามป้อมใบเตยมะตูมหญ้าหวานเป็นของดีๆของบ้านเราทั้งนั้น
ธรรมชาติจริง ๆค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
กว่ามันจะค่อยๆขยับโตขึ้นมาดีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
พอจะทำธุรกิจจริง ๆ เข้าแล้วอะค่ะ มันกลับเป็นไม่ได้อย่างที่เราคิดค่ะทำไมมันถึงไม่ได้ขายดีตอนที่เหมือนเราทำเป็นซองแล้วขายตามบ้านแล้วขายให้เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าซึ่งปกตินะฮะ
ค่ะพอเราเริ่มผลิตแบบอย่างจริงจังแล้วค่ะ อ้าว ขายไม่ได้
อืม
เราก็เลยมีวิธีคิดค่ะ ถ้าเราขายเป็นตัวสินค้าไม่ได้เราแข่งตลาดไม่ได้ เราขายตัวเรา ออกมาหน้า Facebook ค่ะ ไลฟ์ไม่เป็นนะคะ ใส่ชุดนอนไลฟ์ค่ะ
<laughs> ไลฟ์ด้วยด้วย
ด้วยด้วยหน้า feed ธรรมดาเลยค่ะหน้า Facebook ธรรมดาตั้งกล้องเลย
หน้าฟีดธรรมดาเลยซึ่งมีคนตามก็ไม่ได้เยอะมากตอนนั้น
ค่ะคนตามหลักสิบค่ะ
โอ้ยดีอ๋อ
หลักสิบค่ะค่ะ
เหรอ แล้ว
ค่ะ ก็สร้าง story ว่ามีกล่องเยอะๆอยู่ด้านหลัง เราขายเราขายนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราขายด้วยภาพ story เราว่า วันนี้ฉันก็ขาย พรุ่งนี้ฉันก็ขายมะรืนฉันก็ขาย เธอเปิด feed มาเจอฉัน ฉันขายทุกวัน
อืม
แล้วก็มีรถคันนึงก็เอาลังไปไว้บนรถ และฉันก็ยืนแล้วฉันก็ถือกล่องฉันก็ขาย แล้วคนก็คิดว่าเราขายดี
ดีขึ้นไหม
เร็วมากค่ะ เราจับร้อยล้านได้ภายในสองปีค่ะ
ภายในสองปีเห็นไหมด้วยธุรกิจแบรนด์นพเก้าพอถึงวันนี้
แบรนด์เดียวเลยค่ะใช่ค่ะ
ออกมาหลายตัวเลย
เก้าตัวแล้วค่ะ
มีอะไรบ้างเช่นชาแล้วมีอะไรคะ
มีแชมพู มียาสีฟัน มีก้อนสมุนไพร ตัวล่าสุดเลยค่ะคุณตั๊กอันนี้ Amazing มาก เป็นน้ำหอม Aroma Therapy ตัวนี้เปิดตัววันแรกขายไป
ค่ะ
หกหมื่น ขวดค่ะ
อ๋อน้ำหอมอโรมากลิ่นซากุระ
ค่ะ แล้วก็มีโรส
อันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายใส่อ่ะ
ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะ
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ เราก็เลือกใช้น้ำหอมที่ไม่มีแอลกอฮอล์
อืม
ค่ะ แล้วก็ใช้สมุนไพรในการเชื่อมหัวน้ำหอม
ค่ะ มาถึงจุดนี้แบรนด์นพเก้าโอเคแล้ว
ค่ะ
แต่คุณพรก็บอกว่าประสบความสำเร็จจากการทำออนไลน์อยากจะต่อยอดด้วยกันสอนคนอื่นบ้าง
เปิดคอร์สสอนฟรีค่ะ สอนมาฟรี ปีนี้เข้าปีที่ห้าแล้วค่ะนะคะ
ค่ะ
สอนในเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้าน
อ่ะเข้าไปดูในเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้าน
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
แล้วติดต่อไปทางนั้นหรือยังไง
สามารถติดต่อที่เพจก็ได้ หรือว่าพิมพ์คำว่าชานพเก้าในช่องทาง Google YouTube หรือช่องทางไหนก็ได้ค่ะตอนนี้เราจะอยู่ในอันดับต้นๆ
ค่ะ ก็เข้าไปดูแล้วเวลาเรียนก็ติดต่อ กับคุณพรได้ที่
ได้ที่ทีมงานนพเก้าทั้งหมดเลยค่ะนะคะสามารถพิมพ์เข้าไปได้ทุกช่องทางค่ะ
ทั้งหมดเลย วันนี้มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ค่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีทุนคิดว่าตัวเองทำไม่เป็นทำไม่ได้ไม่เก่งโซเชียลนะคะลองเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะซื้อสินค้าของเราเพียงชิ้นเดียวถ้าคุณไม่ซื้อสินค้าคุณมาเรียนคุณไม่รู้ว่าเราเป็นใครคุณซื้อสินค้าเราหนึ่งชิ้นมาเรียนฟรีค่ะเราสอนให้ฟรีนะคะตอนนี้เราเปิดคอร์สซูมสองเราเปิดไปแล้วซูมหนึ่งซึ่งประสบความสำเร็จมากนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะใครที่สนใจอยากจะเรียนแล้วก็อยากประสบความสำเร็จอย่างครูพี่พร คุณชนิตาแดงวิชัย คุณพรของเราจากแบรนด์นพเก้าวันนี้ต้องขอบคุณไว้ด้วยนะคะ เรื่องราวดีๆที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook YouTube สบายสไตล์ไม่เวลานะคะ